สวัสดีครับผมสุรศักดิ์หลอดเพชรวันนี้เราก็จะมาทำเมนูสุดแซ่บสุดนัวที่ใครลองแล้วจะติดใจนั่นก็คือซุปหน่อไม้ครับเมนูนี้ทั้งหอมทั้งแซ่บและเต็มไปด้วยความอร่อยแบบอีสานขนาดแท้ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือกับข้าวสวยก็อร่อยจนหยุดไม่ได้แน่นอนเริ่มวัตถุดิบกันก่อนหน่อไม้ต้มสุกฉีกเป็นเส้นยาวๆหอมนุ่มข้าวคั่วกรอบหอมมันและเครื่องปรุงน้ำยานางน้ำปลาน้ำปลาร้าพริกป่นผงนัวต้นหอมผักชีสะระแหน่หอมแดงน้ำมะนาวสองซี่บอกได้เลยว่าส่วนผสมเหล่านี้จะช่วยให้เมนูนี้กลมกล่อมและมีมิติของรสชาติแบบจัดเต็มขั้นแรกฉีกหน่อไม้เป็นเส้นเล็กๆล้างน้ำให้สะอาดให้หมดกลิ่นแล้วพักไว้ครับหน่อไม้ที่เราต้มดีๆจะให้เนื้อหวานนุ่มกินแล้วเพลินมากต่อมาเตรียมชามผสมหรือกระทะใส่เครื่องที่เตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับขณะที่คนจะได้มีกลิ่นหอมชวนให้อยากกินขึ้นมาทันทีเลยครับเคล็ดลับความอร่อยคือเลือกหน่อไม้ต้มใหม่ๆและต้มน้ำปลาร้าให้หอมรสชาติที่ได้จะกลมกล่อมและอยากจะทานอีกเรื่อยๆลองนึกภาพซุปหน่อไม้ในจานตรงหน้าคุณนะครับเส้นหน่อไม้นุ่มเคลือบด้วยเครื่องปรุงรสชาติเข้มข้นเผ็ดเปรี้ยวหอมสมุนไพรแบบอีสานอย่าลืมลองทำกันดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าเมนูง่ายๆอย่างซุปหน่อไม้นี่แหละอร่อยไม่แพ้เมนูไหนเลยครับ